บอกได้คำเดียวครับว่าไอ้หนูคนนี้มันสุดยอดมากๆครับสำหรับทางคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับล่าสุดเจ้าตัวครับเบิ้ลอีกสองประตูให้กับทีมชาติฝรั่งเศสทำให้ตอนนี้เจ้าตัวนะครับเอ็มบัปเป้ขึ้นไปเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลอันดับที่สี่ของทีมชาติฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยสถิติดังกล่าวแซงหน้ามิเชล พลาตินี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปนะครับในเกมฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับบิ๊กแมตช์ครับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมชาติฝรั่งเศสครับปรากฏว่าเกมนี้นะครับฝรั่งเศสเอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับโดยสองประตูที่ยิงได้ของฝรั่งเศสได้จากเอ็มบัปเป้ทั้งสองลูกครับลูกแรกครับเพื่อนที่เปิดจากด้านขวาแล้วก็ตักมาในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็เป็นทางเอ็มบัปเป้นะครับสอดเท้าเข้าไปยิงครับเข้าไปอย่างสวยงามและประตูที่สองครับนี่นะครับตามภาพที่ได้เห็นด้านบนเลยครับรับบอลจากบริเวณด้านซ้ายของกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็ยิงด้วยขวาครับบอลนี้พุ่งเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงามครับเป็นการยิงกรอบเขตโทษที่ถือว่าเป็นประตูที่ตะบันได้แรงมากครับลูกยิงลูกนี้ของทางคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับจบเกมนี้นะครับทีมชาติฝรั่งเศสเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปสองประตูต่อหนึ่งครับ และหลังจากการยิงเบิ้ลได้สองประตูในเกมนี้นะครับทำให้สถิติในนามทีมชาติฝรั่งเศสของเอ็มบัปเป้ในเวลานี้นะครับเขาขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่ของดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับและนี่เลยครับก็คือทำเนียบดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสครับไล่มาครับอันดับเก้ามีสองคนครับชองเปียร์ปาแปงครับกับชูดฟองแตงยิงไปคนละสามสิบประตูอันดับแปดเป็นซีดานครับยิงไปสามสิบประตูอันดับเจ็ดครับเทรเซเก้ยิงไปสามสิบสี่ประตูอันดับหกครับเบนเซม่ายิงไปสามสิบเจ็ดประตูอันดับห้าครับมิเชลปลาตินี่ตำนานฝรั่งเศสอีกคนหนึ่งครับตอนนี้อันดับร่วงจากอันดับสี่ลงมาอันดับห้าครับยิงไปสี่สิบเอ็ดประตูและอันดับที่สี่คนล่าสุดครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับตอนนี้ยิงไปแล้วสี่สิบสองประตูให้กับทีมชาติฝรั่งเศสครับอันดับสามครับเป็นอองตวนกรีซมันครับอันดับสองเธียรี่อองรียิงไปห้าสิบเอ็ดประตูและดาวซัลโวสูงสุดของทีมชาติฝรั่งเศสณตอนนี้นะครับนั่นก็คือทางโอลิเวียชีรูยิงไปห้าสิบสี่ประตูด้วยกันครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากอายุของเอ็มบัปเป้แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสครับก็คงจะไม่หนีจากเอ็มบัปเป้แล้วครับเพราะว่าสถิติในเวลานี้นะครับเอ็มบัปเป้ตามหลังสถิติสูงสุดของชีรูอยู่เพียงแค่สิบสองประตูเท่านั้นนะครับแล้วฟอร์มการเล่นแบบนี้สถิติแบบนี้นะครับก็เชื่อว่าดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสในอนาคตอันใกล้นี้ครับคงจะเป็นของทางคีเลียนเอ็มบัปเป้อย่างแน่นอนครับตามอีกนิดเดียวครับขออีกแค่สิบสามประตูเท่านั้นนะครับก็จะกลายเป็นสถิติสูงสุดของทีมชาติฝรั่งเศสแล้วนะครับก็เชื่อว่าเอ็มบัปเป้ทำลายได้อย่างแน่ๆเลยครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับทางคีเลียนเอ็มบัปเป้ฟอร์มการเล่นแบบนี้คิดว่าร้อยประตูในนามทีมชาติฝรั่งเศสเอ็มบัปเป้จะยิงถึงหรือเปล่าครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครอยากจะมาร่วมกิจกรรมสนุกๆวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับกับกิจกรรมที่ชื่อว่าเชียร์โมโต จี พี ติดขอบสนามเดินทางไปกับพี่อ้นแฟนผีไร้คนเรเซอร์เบนซ์ครับผมโฟนตุงนะครับไปดูสมเกียรติจันทรากันนะครับจะสามารถคว้าแชมป์ที่บ้านเกิดของตัวเองได้หรือเปล่านะครับร่วมทริปเดินทางครับสองวันหนึ่งคืนครับแล้วก็ค่าสมัครครับเพียงแค่ สี่พันสองร้อย บาทต่อท่านเท่านั้นนะครับแล้วก็เข้าชมในสนามสองวันนะครับพักที่โรงแรมเดสซิโนสุรินทร์อาหารห้ามื้อนะครับประกันการเดินทางทุกอย่างฟรีหมดครับรับประกันการเดินทางสนุกอย่างแน่นอนครับหากใครสนใจครับโทรมาหาผมได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ครับ สาม สอง ห้า แปด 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 ห้า ศูนย์ เก้า แปด สาม สอง ห้า แปด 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 ห้า นะครับผมโฟนตุงรออยู่นะครับหากใครสนใจก็ไปลุยกันได้เลยครับ ขอขอบคุณนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยและขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าด้วยนะครับ